สวัสดีครับ ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้จะมาถามวิธีการปลูกแตงโม และก็อยากรู้ความรู้กับลุงแกนะครับ ลุงชื่ออะไรนะครับลุง
ชื่อมนตรีครับผม
ลุงมนตรีนะครับ ว่าแกปลูกยังไง แกทำยังไงนะครับ แกปลูกมาทุกปีนะครับนี่ ตรงนี้ปลูกแปลงใหญ่นะครับ
ทุกปีครับผม ก็ไอ้ตัวนี้เสร็จก็จะต่อตัวนี้อีก ตอนนี้มันลึกเพราะดินมันยังไถไม่ลึก มันก็ต้องรอฝนตกมาก่อน
ตรงนี้นะครับ
เออ
รอให้ฝนตกว่าไถไม่ได้ลึกนะครับ เพราะว่าดินยังแห้งอยู่ ตรงนี้ปลูกได้กี่วันแล้วครับตรงนี้
อันนี้ปลูกได้ 2 วัน
นี่เพิ่งปลูกได้ 2 วันนะครับ ตรงนี้
2 วัน นั่นก็ นี่ก็ 2 วัน
ตรงนู้นก็ 2 วันเนาะ
พอดีเม็ดหมดก็กำลังจะเม็ดให้อีก
อันนี้จะทำสายน้ำหยดเนาะ
สายน้ำหยด
แล้วผ้ายางคลุมไหมตรงนี้
อันนี้ไอ้ฝั่งนี้ไม่ต้องคลุม
ทางนู้นจะคลุมเนาะ ทางนู้น
ฝั่งนั้นคลุม คลุมฝั่งนั้น
ครับ
ที่เหลือนี่ไม่ต้องคลุม
ลองมาเดินดูตรงนี้ครับ ได้ไหม
เดินดูได้เลยครับผม
เดินข้างหน้าเลยครับ มนตรีแกก็ใช้น้ำจากตรงนี้นะครับ
ครับผม
รถ ทำมานานยังครับนี่
ผมทำได้ 2 ปี 3 ปีนี่
โอ้ครับ แกทำมา 2-3 ปีแล้วครับ สองสามรุ่นมาแล้ว
อันนี้ถ้าใช้ผ้าคลุมเนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะเรามันกันหญ้าได้อยู่ดี กันน้ำชุ่มฉ่ำได้นานไง
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าแบบประหยัดเรามันต้องใช้ผ้าเลยก็ยิ่งดี ส่วนมากคนไม่ค่อยใช้ผ้ากัน มันเพราะมันถ้าใช้ผ้ามันทุนเยอะ
อันนี้ระยะห่างของหลุมประมาณกี่ต้นครับนี่
มัน
ระยะห่างของหลุมประมาณกี่เซน
ก็ 30
30 เซน อ๋อ ยาว ระยะยาวกี่เมตรครับนี่
มันผ้านี้มันต่อสองผืนนะ
สองผืน เออ ยาวมากเลย อันนี้ปลูกไปได้กี่วันแล้วครับ
ปลูกไป 2 วัน
2 วันแล้ว อันนี้กำลังขึ้นแล้วนะครับ นี่ดูครับ
แตกยัง
กำลังจะแตกแล้วครับ
เออ น่ะแตกแล้วนะ
เล็กนะครับ กำลังแตกมาแล้ว 3 วันกำลังขึ้นนะครับ แล้ววิธีการเพาะเมล็ดทำยังไงครับ ก่อนปลูกครับ
ถ้าเพาะเมล็ดก็ดี แต่เพาะเมล็ดนี่ก็ดีนะ
ไม่ ก่อนที่จะปลูกลงหลุมนี่ต้องหมาไว้ก่อนหรือยังไง แบบไหนต้องทำยังไงครับ
อันนี้เราแช่น้ำไว้ 1 ชั่วโมง
แช่น้ำอะไรครับนี่ น้ำ
แช่น้ำนี่แหละ
แช่น้ำเปล่าแล้วธรรมดาใช่ไหม
แช่น้ำเปล่าเสร็จแล้วก็
แช่ไว้ 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเสร็จ พอน้ำเสร็จ น้ำแห้งเสร็จแล้วก็มาใส่ถังกะลอนกระติกนะ
ครับ
ติกก็ปิดไว้ 1 คืน
1 คืน
ตากแดดไว้เลยล่ะ เราร้อนตากแดดไว้เลย 1 คืนมาแล้วก็ออกราก
ออกรากแล้วก็เอามาปลูก
เออ ยังไม่ต้องลงรากหรอก เพราะแช่ไว้ 1 คืนแล้วก็ลงรีบปลูกเลย
ครับ
ถ้าเอาไว้นานรากมันออกยาว
แล้วกับการปรับปรุงดินทำยังไงเนี่ย ปรับปรุงดินใส่อะไรบ้างไหม อย่างตรงนี้
ครั้งแรกเราพอไถ ครั้งแรกพอไถปุ๊บ แล้วก็เอาโรยเลย โรยปุ๋ย
เอาปุ๋ยอะไรครับ
โรยแล้วก็ไถกลบ ปุ๋ยลงพื้น 15 15
15อย่างเดียว
15ก่อน
หว่านรองพื้นก่อนแล้วก็ไถกบปุ๋ยไว้
ถ้ามันใช้ถ้าไล่ละกระสอบยิ่งดี
อ๋อใช้รองพื้นนี่ไล่ต่อถุง
ยิ่งดีเลย
ไล่ต่อกระสอบนะครับ
แล้วก็เราค่อยให้ตามน้ำหยดอีก
ครับแล้วเราก็ให้ตามน้ำหยดนี่กี่วันให้ครั้งหนึ่งครับนี่
ก็ ไม่ถึงอาทิตย์หรอก แล้วแต่เราถ้าให้บ่อยยิ่งดี
โอ้ให้ไวอย่างดีนะประมาณสัก
พอยิ่ง ขึ้นยิ่งให้บ่อยยิ่งดีเลย
อาทิตย์หนึ่งหรือ3-4 วันต่อครั้ง
อะไรแหละ
การ ให้ยานี่ให้ยังไงครับนี่ให้ยาให้ฉีดยาป้องกันโรคป้องกันอะไรเงี้ย
ยานี้ ก็เราซื้อไอ้นูตาโคนของพวกกันเพลี้ยกันอะไรนะกันเชื้อรา
อ๋อ ครับ
นูตาโคนนะ
นิตโคนแล้วก็เคมีที่ป้องกัน
พวกเคมีนี่คือพวกถ้าเป็นมียาพวกยาแมลงอะไรก็ได้พวกโพลีดอนก็ได้
อ๋อนี่ใช้ทั้งอันนี้ใช้โพลีดอนฉีดอ๋อก็ป้องกันเพลี้ยไฟได้เนาะ
ผมใช้โพลีดอนฉีด พวกใช่พวกฆ่าแมลงมันเขาก็เขียนไว้ข้างกล่องนั่นแหละพวกกันเพลี้ยไฟเพลี้ยแมลงตัวปีกขาปีกแข็งนั่นแหละ
อ๋อ
เต่าทองเต่าเทิงนั่นแหละเอาไปฉีดได้เลย
อืม ครับ นี่ก็ระบบวางน้ำหยดนะครับตรงนี้จะใช้ท่อน้ำหยดนะครับ
ใช่ครับน้ำหยด
อันนี้ใช้สูบเราสูบขึ้นมาหรือยังไงครับนี่ตัวนี้
ใช้ของจากบ่อขึ้นมา
สูบน้ำจากบ่อแล้วก็ปล่อยสายน้ำหยดมา
แล้ว ก็ดึงมานี่
ครับ อันนี้สายนี้ใช้ระยะห่างกี่เซนครับตัวนี้
มันมีระบบถี่ก็มีแต่ผมว่าถ้าตัวถี่ดี
ตัวนี้มันก็ประมาณสัก40 เซน30 เซน40 เซน
30เนี่ย
ตัวนี้30นะครับนี่สาย30นะครับใช้พยางคลุมนะครับ
แต่ถ้าตัวถี่มันน้ำจะได้ชุ่มฉ่ำทั่วเลยง่ายดี
ครับ ปีที่แล้วได้ปลูกไหมปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปลูกผมลงปลูกมันอย่างนั้น
ได้ผลผลิตยังไงครับ
ปีที่แล้วมันราคาถูกอ่ะ
โหแตงโมถูกเนาะปีที่แล้วใช่อยู่ปีที่แล้วถูกนะครับแตงโมถูก
แต่มาถูกด้วย ปีที่แล้วได้2 บาท
โลละ2 บาทได้ขายได้กี่หมื่นครับปีที่แล้ว
โอ้โห ปีที่แล้วมันตกเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะขาดทุนนะปีที่แล้วเนี่ย
ปีที่แล้วขาดทุนเนาะ
ขาดทุน
ขาดทุน
มันถูกด้วย
งบประมาณที่เราลงทุน1 ไร่นี่ลงทุน1 ไร่นะครับ ลงทุนประมาณเท่าไหร่
ไร่หนึ่งถ้าเราแบบไม่ต้อง
ทั้ง
ปูผ้าเนี่ย
ครับไม่ต้องปูผ้า
มันก็แค่เราซื้อสายน้ำหยดม้วนนึงก็มัน ประมาณรวบ700อ่ะ600 กว่าบาท
อ๋อเอา600 700ซื้อได้ถูกนะ บางที่ก็พันกว่า 1,000ครับ
เนี่ย เราเอาเนี่ยไม่ผมซื้อที่เทียนชัยที่ตรง
แล้ว อ๋อเทียนชัย
ถูก ท่อก็ถูก
ครับแล้วม้วนนึงนี่ได้ม้วนไอ้สายน้ำหยดนี้ม้วนนึงได้กี่ไร่ครับ
ที่มัน ผมตอนนั้นทำ2 ไร่มันตกอยู่3 ม้วนมั้งเหรอ ม้วนนึง1,000 เมตรนะ
3 ม้วน
ใช่ไหม
1,000 เมตรครับ
1,000 เมตร
1 ไร่3 1 ไร่นี่ตกกี่ม้วนนะ3 ม้วนหรือเท่าไหร่หรือหนึ่งม้วน
ตอนนั้นผมทำตอนข้างบนนั้นทำทดลองทำ2 ไร่มันตกประมาณ สามม้วนอ่ะ
อ๋อ2 ไร่ต่อ3 ม้วนนะครับ มันอยู่ที่
ประมาณนี้แหละ
ระยะห่างนี่ครับในระยะห่าง
ระยะห่างนี่
ระยะห่างของแถวจากตรงนี้ไปตรงนู้นครับ
ตรงนี้ระดับประมาณ2 เมตร ถ้าเอาตามจริงบางคนก็เอา2 เมตร 60แต่ผมเอา2 เมตรกว่าๆ2 เมตร 50ก็พอดี
นี่แกระยะห่างจากตรงนี้ไปตรงนู้น2
อ่า
เมตร 50นะครับ
อ่า
แต่ละคนนะครับทำแตงโมก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเนาะไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนบางคนก็เอาไม่เหมือนบางคนก็เอาห่าง
ใช้ฮอร์โมนอะไรครับฉีดมีฮอร์โมนกี่อย่างครับเนี่ยตัวนี้
มันผมใช้หลายอย่างอยู่
ฮอร์โมนหลายอย่างเนาะ
ใช้หลายอย่าง
อ๋อ มี ที่เน้นๆเลยมีฮอร์โมนอะไรครับที่ใช้หลักๆเลย
มันแต่ที่ผมใช้ของไอ้พวกเอฟอร์กับไอ้อะไรนะ อีกตัวหนึ่งของอะไรไม่รู้เนี่ย
อืม
ปีที่แล้วใช้ของไอ้นะไอ้ตัวที่ อะไรนะของเรียกอะไร ที่เม็ดผสมน้ำสีโอ้โหฟ้าเขาเรียกอะไรนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่เคยใช้
อันนั้นยาอะไรตัวหนึ่งแต่ปีนี้ก็ผมใช้
แล้วยา
ไอฟอส
อ๋อเอฟอร์ดแล้วยาปรับสภาพอากาศอย่างนี้ทำยังไงมีไหม
มันไม่มีผมก็มีแค่พวกปุ๋ยพวกไอ้ที่กันเพลี้ยกันแมลงอะไรนี่แหละ
อ๋อไม่ได้ปรับอากาศไม่ได้ใช้ไม่มีเนาะไม่ก็ไม่เคยใช้เนาะ
ไม่ได้พวกนั้น ไม่ได้ใช้ เรา
แล้ว
ก็สังเกตดูแปลง
แล้วแตงนี่จะตัดยอดไหมครับตัวนี้ตัดยอดไหม
ตัดครับสี่ใบตัดยอด
ตัดยอด สี่ใบตัดยอดนะครับ แล้วเอาไว้กี่แขนงครับนี่
มัน พอสิบเอาไว้หมดทุกแขนงแต่ว่า
โอ้ทุกแขนง
พอเราเด็ดยอดปุ๊บ ปล่อยมันเลยธรรมชาติเลย
เป็นธรรมชาติแล้วเอาต้นละกี่ลูกครับนี่
มันผมจะเอาไว้ห่างจากนี้ประมาณสัก10 ใบ
อ๋อแกจะเอาไว้10
พอ 10 ใบแล้วก็
ข้อ 10 ใบแล้วค่อยเอาลูก
นอนนั้นปล่อยลูก
ปล่อยลูกนะครับแกเอาไว้10 ใบ10 ข้อนะครับ
อ่า
ถึงเอาไว้ลูกนะครับ
10ข้อ 10 ข้อปล่อย
ปล่อยลูกนะครับ ลูกนึงแล้วแขนงนึงนี่จะเอาไว้กี่ลูก
ตอนนั้นปล่อยมันไปเลย
มันแล้วแต่จะติด
อ่า
อ๋อแล้วจะติดกี่ลูกก็เอา
ใช่
ครับอ๋อ
ก็พอติดชุดแรกก็เด็ดลูกทิ้งหมด
ทิ้งหมดเลย
เด็ดทุ่งจากโคนมาถึง10 ข้อนั้นก็ปล่อย
ครับ อืม แล้วก็เก็บลูกทิ้งเหมือนกันนะครับนี่
เก็บลูกทิ้ง
แล้ว เวลาตอนจะเก็บเกี่ยวต้องใช้ยายืดไหมครับโอ้โทษทีครับถามก่อน
ใช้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 
ใช้ยายืดยี่ห้อนะครับยายืดครับ
เออยายืดผมก็จำยี่ห้อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเวลานั้นค่อยไปซื้อในร้านเอาก็ได้ถามยายืด
ถามเขาว่ายายืดใช่ไหมครับมันเป็นหลอดหรือเป็นยังไงครับนี่
ยายืด ยอด เป็นขวด
เป็นขวดเลยขวดใหญ่ไหม
อ่า ไม่ขวดไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกยายืดยอดอ่ะ
ครับ ถามตามร้านค้าขาย
ร้านที่ขายพวกนี่แหละอุปกรณ์
พวก อุป
เม็ดร้านเทียนชัยเนี่ยมี
อ๋อร้านเทียนชัยมีเนาะยายืดอ๋อ
มี ยืดยอด
เทียนชัยนี่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
นี่อยู่ตรงพัชระเนี่ย ตรงเขากระโดงเนี่ย
ข้ามเขากระโดงไปตรงนี้อ๋อ
อยู่ขวามือนะ
ครับ ก็มียาก็มีอย่างนี้นะครับ ก็มีอย่างที่ว่านะครับ
อ่าอ่า
ก็มีเชื้อราแล้วก็ยายืดแล้วก็ฮอร์โมนก็มีฮอร์โมนมีหลายอย่างนะครับ
ใช่ ใช่แล้วแต่ที่เราจะใช้เอา
แล้วแต่เราจะใช้นะครับ
แล้วก็ตัวไหนดีเราก็ใช้เอาก็ได้
แต่ยาฆ่าศัตรูนี่คือเพลี้ยไฟไรแดงนี่พวกนี้
เทไฟแล้วแดงมันมีขวดยาแล้วซื้อมาใช้เอาเลย
ใช้ยา ใช้ยาโพลีดอนหรือยังไง
ใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เราที่เราชอบตัวไหน
โอ้แล้วแต่เราเอาไหนว่าดีเราก็ใช้
อันไหนดีก็ใช้ไปเถอะ
ครับ
เพราะเราฉีดตลอดอ่ะพอดูเราเดินเดินดูถ้ารู้จะมีเราก็รีบฉีดเลย
ครับ อันนี้ฉีดยาป้องกันนี่ประมาณกี่วันฉีดครั้งครับ
ผมอาทิตย์หนึ่งฉีด
อาทิตย์หนึ่งฉีด ครั้งหนึ่ง
อ่า
อ๋อ แกจะใช้อาทิตย์หนึ่ง
แต่ถ้ามันไม่ลงก็อย่าเพิ่งฉีด
แต่แกก็จะดู
แต่ถ้าเราลงก็เราฉีดกันนั่นก็ดีนี่แหละ
แกจะดูว่าลงไม่ลงนะแกถึงฉีดถ้าลงแกถึงจะฉีดนะครับอาทิตย์หนึ่งฉีดหนึ่งครั้ง
อ่า อ่า
แต่ถ้าว่ามันลงนี่ฉีดยังไงครับนี่ถ้ามันลงแล้วเราจะฉีดต่อกันเลยหรือยังไง
ก็เราฉีดปุ๊บเราก็สังเกตดูถ้ายังตายแล้วก็ซ้ำอีกก็ได้
อ๋อถ้ายังไม่ตายเราก็ซ้ำอีกใช่ไหม
อ่า
นี่แกทำเป็นมืออาชีพนะครับนี่คือทำแปลงใหญ่เลยเยอะด้วยนะครับ แก ปีนึงแกก็ขายได้หลายหมื่นนะครับปีที่แล้วรู้สึกว่าขาดทุนนะครับเพราะว่าแตงราคาถูก
ทีนี้ลงไม่ได้เยอะ
ขายได้โลละ2 บาท
ปีหน้าก่อนจะลงทีเดียวให้40 ไร่เลย
อ๋ออันนี้ทำทั้งหมดกี่ไร่ครับนี่ถ้ารวมทั้งฝั่งทางนู้นด้วยนะ
ที่ฝั่งนั้นก็5 ไร่ฝั่งนี้ก็5 ไร่
โอ้10 ไร่ ไอ้ตรงนู้นปลูกอะไรครับตรงที่เห็นยังไม่ได้ใส่ผ้ายางคลุม
อันนั้นผมปลูกพวกไอ้ถั่วลิสงกับมันเทศ
อ๋อไอ้ตัวที่ยังไม่ได้คลุมยางตรงนี้นะตรงใกล้ๆตรงนี้ครับ
นี่นะ นี่ก็จะลงเหมือนกันเอาสั่งเม็ดมาแล้ว
ก็จะลงแตงโมอ๋อสั่งเมล็ดมาแล้วสั่งเมล็ดพันธุ์อะไรครับนี่
เอาเอ็กต้า
กินรีเอ็กตร้าหรือยังไง
ของเอ็กต้าของตอร์ปิโดไปนะ
อ๋อตอร์ปิโดลงตอร์ปิโดอย่างเดียวหรือ
อ่า
แกลงตอร์ปิโดนะครับตอร์ปิโดพันธุ์เอ็กตร้านะครับ ยี่ห้อนะ แกก็ดูนะครับว่าผลงานของแกจะทำยังไงเป็นแบบไหนนะครับ เห็นแกออกทำมาสวยงามล่องตรง ยอดนะครับดูครับ
เอาไปจะเป็นลงตรงไหนต่อเนี่ย
ก็มาถ่ายทำตรงนี้สิก็จะไปดูฝั่งทางสแกซัมแปลงหนึ่ง
อืม อ๋อ
ที่เขายังไม่ได้ปลูก เขาปลูกแล้วแหละแต่ขึ้นเป็นต้นแล้วแหละแต่เห็นแต่ไม่เห็นเจ้าของเขาก็เลยไม่แวะ
อ๋อ เลยอืม
เลยไม่เห็นว่าทางนี้เห็นมาหลายวันแล้วแต่ผมเคยมาที่นี่ไม่มีเจ้าของผมก็ไม่กล้าเข้าไปหมากลัวหมากัด
อืมของผมลงช้าลงช้ามันเพราะ ไปรอพวกรถพวกอะไรเพื่อนมารอเพื่อนด้วยมันก็ลง
อ๋อ
เราทำด้วยกัน
เนี่ยแกทำสวยนะครับนี่ก็แกก็บอกสูตรวิธีการทำแล้วนะครับก็ใครสนใจก็ทำตามได้นะครับแกไม่หวงวิชานะครับ แกก็บอก ให้เรา ทำตามใครสนใจคนมือใหม่หัดทำก็ฟังดูคลิปนี้ก็ มีประโยชน์นะครับ สำหรับที่มือใหม่หัดปลูกนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ